ที่ใจกลาง One Bangkok Apple พร้อมเปิดโลกแห่งความสร้างสรรค์ และประสบการณ์ระดับพรีเมียม ที่ร้าน iStudio by copperwired พบกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก Apple ที่อัปเกรดมาเพื่อยกระดับทุกการใช้งาน ให้คุณได้เชื่อมต่อกับทุกสิ่งและทุกความฝัน สำหรับ Apple Premium Partner เรามอบให้คุณมากกว่าผลิตภัณฑ์ เรามีบริการหลังการขายแบบครบวงจร และคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ พร้อมดูแลคุณตั้งแต่ครั้งแรก ไปจนถึงการใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ พร้อมมอบข้อเสนอที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้คุณเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ Apple ได้ง่ายยิ่งขึ้น มาสัมผัสประสบการณ์และบริการระดับพรีเมียมได้แล้ววันนี้ที่ iStudio by copperwired ที่ที่หัวใจทุกดวงจะเต้นไปด้วยกัน เชื่อมต่อจังหวะหัวใจกับ Apple ที่ iStudio by copperwired